คุณเคยคิดถึงโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของที่ดินติดทะเลไหม ชายหาดสวยๆ อากาศที่สดชื่น ที่ผืนนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ที่ดินธรรมดานะครับ ที่นี่คือที่ดินติดทะเล บนขนาดเนื้อที่ 4 ไร่ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางมะพร้าว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้โอกาสดีมากๆเลยนะครับ ผมขอนำเสนอที่ดินแปลงที่สวยติดทะเล ตำแหน่งของที่ดินแปลงนี้นะครับ สวยงามมากๆ ด้านหน้าแปลงติดกับถนนลาดยางสำหรับการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็แสนสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่เดินทางออกมาจากอำเภอหลังสวน ให้ใช้ถนนหมายเลข 4019 เส้นหลังสวนละแม ขับรถด้วยถนนลาดยางจนถึงหน้าแปลงเลยนะครับ ถือว่าการเดินทางและตำแหน่งที่ดินอยู่บนทำเลที่มีศักยภาพมากๆเลยนะครับ ที่ดินติดทะเลแปลงนี้บนขนาดเนื้อที่ 4 ไร่นะครับ ขนาดโดยรอบแปลงโดยประมาณนะครับ ด้านหน้าแปลงติดกับถนนลาดยางกว้างถึง 75 เมตร ส่วนด้านทิศเหนือนะครับ กว้างถึง 112 เมตร ด้านทิศตะวันออกนะครับที่ติดกับทะเลนะครับ หน้ากว้างถึง 70 เมตรครับ ส่วนด้านทิศใต้นะครับ กว้างถึง 104 เมตรนะครับ นี่คือขนาดรอบแปลงโดยประมาณนะครับ เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้นะครับโฉนดครุฑแดง ขายในราคาไร่ละ 5.5 ล้านบาทครับ ทำเลแห่งนี้นะครับ ครบทุกอย่างทั้งทะเลและความสะดวกสบายนะครับ ติดทั้งถนนเส้นหลักและติดทะเล เดินทางสะดวกสบายง่ายสุดๆ ด้วยถนนลาดยางที่เข้าถึงหน้าแปลง มีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ใกล้เมืองเทศบาลหลังสวนเพียงแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ที่นั่นนะครับมีชายหาดสวยๆสวนสาธารณะ ตลาดสดเซเว่น CJ และยังอยู่ห่างจากโรงพยาบาลปากน้ำหลังสวนเพียงแค่ 6 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดนะครับที่อยากจะเดินทางเข้าอำเภอหลังสวนก็เพียงแค่ 12 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ และยังอยู่ห่างจากโรงพยาบาลหลังสวนเพียงแค่ 17 กิโลเมตรครับ เอาใจสายช็อปกันบ้างนะครับโลตัสหลังสวนเพียงแค่ 17 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ และห่างจากสถานีรถไฟหลังสวนเพียง 13 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ แถมยังมีนะครับวิถีชีวิตแบบชุมชนที่คุณสัมผัสได้มาพร้อมอาหารทะเลสดจากตลาดท้องถิ่นทุกวันไม่ต้องเสียเวลาไปไหนไกลนะครับ ให้คุณได้ใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบไม่ใช่แค่การพักผ่อนเท่านั้น ที่นี่นะครับคุณยังมีจุดหมายท่องเที่ยวอย่างเกาะพิทักษ์ที่อยู่ใกล้สุดๆ จะไปดำน้ำหรือชมธรรมชาติ ก็พร้อมสำหรับการใช้ชีวิตสบาย พร้อมทั้งเป็นส่วนตัวครับ ที่นี่นะครับคุณจะได้ใช้ชีวิตใกล้ชิดทะเล ตื่นมาเจอทะเลทุกเช้านะครับ บอกเลยนะครับว่าไม่มีที่ไหนที่ลงตัวได้เท่านี้แล้วครับ นี่แหละที่ดินติดทะเลบนขนาดเนื้อที่ 4 ไร่ที่มาพร้อมกับความคุ้มค่าแบบไม่ต้องสงสัย เหมาะสำหรับทั้งการลงทุนขยายธุรกิจของท่านนะครับ สร้างรีสอร์ทพูลวิลล่า หรือจะสร้างบ้านพักตากอากาศแบบส่วนตัวที่นี่นะครับ ตอบโจทย์คุณทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าคุณกำลังมองหาที่ดินติดทะเลนะครับ ที่ไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่มีครบพร้อมการเดินทางที่แสนสะดวกสบายครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีศักยภาพในการเจริญเติบโต รีบคว้าก่อนจะพลาดโอกาสทองนี้นะครับ สนใจติดต่อสอบถามนะครับ กับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านโทร 0815500977 ติดต่อเราวันนี้เพื่อชีวิตที่คุณใฝ่ฝันกับที่ดินแปลงที่สวยติดทะเลแปลงนี้นะครับ สวัสดีครับ